TopMent Thailand สวัสดีค่ะ คู่รักอังกฤษสุดประทับใจ แค่พูดภาษาไทยได้นิดหน่อย แต่คนไทยยกระดับความเป็นมิตรขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ คนไทยใจดี น่ารัก ยิ้มง่าย และเป็นมิตรกับผู้คนทุกเพศทุกวัย คือหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่ติดตัวคนไทยมาตั้งแต่เกิด จนชาวต่างชาติพากันยกให้เมืองไทย คือดินแดนแห่งรอยยิ้ม และยอมซูฮกให้เลยว่า เมืองไทยคือดินแดนที่มีผู้คนเป็นมิตร และให้การต้อนรับดีมากที่สุดในโลก อย่างเช่นในคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ หนุ่มอังกฤษที่ชื่อว่าเจ ได้พาแฟนสาวและเพื่อนๆของเขาไปเที่ยวที่ตลาดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ โดยมีเป้าหมายที่จะไปหาชิมอาหารไทยอร่อยๆ ในแบบต้นตำรับไทยแท้ๆกันสักหน่อย แต่สิ่งที่เขาได้รับนั้นมีมากกว่าแค่ความอร่อยของอาหารไทย เพราะว่าพวกเขาได้ไปเจอกับการต้อนรับแบบไทยๆที่เหนือขึ้นไปอีกระดับ ถึงขนาดที่พวกเขาต้องเอ่ยปากเลยว่า ความเป็นมิตรแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนอกจากที่เมืองไทย โดยหนุ่มเจได้เผยแพร่คลิปนี้ทางช่อง YouTube ของเขา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา และจนถึงตอนที่ทำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น วิว อันที่จริงแล้ว ถ้าดูกันผ่านๆ คลิปนี้ก็ไม่ได้แปลกหรือมีอะไรเป็นพิเศษมากกว่าคลิปจากนักท่องเที่ยวคนอื่นๆเลย เพราะคลิปนี้ก็เป็นคลิปการท่องเที่ยวทั่วๆไป ที่นักท่องเที่ยวพากันไปเดินเที่ยวตลาดและหาชิมอาหารไทยในแบบต้นตำรับกัน แล้วก็ถ่ายเป็นรีวิวลงช่อง YouTube ของตัวเอง ซึ่งเราก็เห็นกันเป็นประจำจนชินตาอยู่แล้ว แต่ในความคิดของแอด คลิปนี้กลับมีความพิเศษอยู่ที่ ความมีน้ำใจของพ่อค้าแม่ขายในตลาดที่พวกเขาไปเที่ยวชมค่ะ โดยหนุ่มเจได้พาคุณคาโรลีนาแฟนสาวของเขา พร้อมกับคู่แฝดของคาโรลีนาและเพื่อนอีกหนึ่งคน ไปเดินเลาะกันที่ตลาดนางเลิ้ง กรุงเทพ โดยมีเป้าหมายเพื่อไปหาอาหารไทยในแบบต้นตำรับกินกันที่นั่น คุณเจบอกว่าคู่แฝดของคาโรลีนาและเพื่อน เพิ่งจะมาเมืองไทยเป็นครั้งแรก และเคยชิมอาหารไทยชื่อดังมาก่อนแล้วตอนอยู่ที่โปแลนด์ นั่นก็คือผัดไทย แต่ในเมื่อมาอยู่ที่เมืองไทยทั้งที เขาก็จะพาสาวๆไปชิมอาหารไทยในแบบต้นตำรับหลายๆเมนู และร้านแรกที่หนุ่มเจพาสาวๆไปชิมอาหารไทยก็คือ ร้านอาหารตามสั่งในตลาดนางเลิ้งนั่นเอง หนุ่มเจสั่งผัดกะเพราไก่ไข่ดาวหนึ่งจาน และเพิ่มต้มยำกุ้งอีกหนึ่ง เพราะว่าคู่แฝดของคาโรลีนาบอกว่า มาถึงเมืองไทยแล้ว น่าจะลองชิมต้มยำกุ้งด้วย ดูๆไปแล้วเธอน่าจะทำการบ้านมาเหมือนกันนะเนี่ย และความน่ารักของพ่อค้าแม่ขายและคนไทยก็เริ่มต้นที่ร้านนี้ค่ะ ในระหว่างที่คุณเจพยายามจะสั่งอาหารนั้น เขาพยายามจะสั่งและพูดเป็นภาษาไทย แต่พูดยังไม่ค่อยได้ คุณแม่ค้าก็พยายามช่วยลุ้นช่วยคิดคำให้อย่างเต็มที่ แถมมีพี่ๆซึ่งคนหนึ่งน่าจะเป็นคนในร้าน ส่วนอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นลูกค้า ช่วยกันลุ้นช่วยกันสอนเขาพูด ช่วยเขาสั่งอาหารด้วย คุณเจถึงกับยิ้มและเอ่ยปากชมเลยว่า พวกเขาช่วยเราสั่งอาหาร พวกเขาใจดี และพวกเขาก็เป็นมิตรมากๆ โดยเฉพาะถ้าคุณพยายามที่จะพูดภาษาไทยกับคนไทย คนไทยก็จะยิ่งเข้าหาคุณมากขึ้นไปอีก ซึ่งนอกจากจะช่วยสั่งอาหารแล้ว ทุกคนที่ปรากฏอยู่ตรงนั้น ต่างพูดคุยกับคุณเจด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลา เก็บคะแนนความประทับใจจากนักท่องเที่ยวไปได้อีกหลายแต้มเลย และหลังจากที่ยืนรอกันสักครู่ อาหารทั้งสองอย่างก็เสร็จ โดยมีสนนราคารวมกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท จากนั้นเขาทั้งสี่คนก็พากันไปหาที่นั่งกินกัน ในระหว่างที่หาโต๊ะนั่ง คุณเจก็ได้เดินไปซื้อชาไทยเย็นมาสองแก้วในราคาแก้วละ ยี่สิบห้า บาท คุณเจบอกว่า ชาไทยนี่แหละที่เป็นเครื่องดื่มที่เขาชอบมากที่สุดในเมืองไทย และความน่ารักก็เกิดที่ร้านขายน้ำอีกแล้ว เนื่องจากคุณพี่ที่ขายน้ำ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสและบริการด้วยใจมากๆ แถมพูดภาษาอังกฤษได้อีกนิดหน่อย และอาซาคุณเจเดินยิ้มกลับมาแล้วบอกกับสาวๆว่า แม่ค้าน่ารัก แม่ค้าใจดี แถมพูดภาษาอังกฤษกับผมด้วย หลังจากนั้นคุณเจและสาวๆ ก็ลองชิมต้มยำกุ้งน้ำข้น และผัดกะเพราไก่ไข่ดาว ซึ่งหลังจากที่ชิมแล้ว ทั้งสี่คนก็ลงความเห็นเป็นบทสรุปได้ว่า ของแท้ต้นตำรับนี่มันอร่อยจริงๆ และการที่จ่ายเงินไป หนึ่งร้อยสามสิบ บาทสำหรับอาหารที่อร่อย ปรุงกันสดๆใหม่ๆ และมีคุณภาพที่ดีแบบนี้มันก็คุ้มค่ามากๆอีกด้วย จากนั้นคุณเจก็พาสาวๆไปที่ร้านข้าวแกงร้านหนึ่ง พวกเขาได้กับข้าวมาสามอย่างคือ แกงเขียวหวาน แกงขี้เหล็ก ต้มปลา และข้าวเปล่าสองจาน ทางร้านก็น่ารักมาก จัดถ้วยแบ่งมาให้พวกเขาด้วย ความน่ารักของพ่อค้าแม่ขายที่ร้านนี้ก็คือ ดูเหมือนจะพูดภาษาอังกฤษกันไม่ค่อยได้ ส่วนคุณลูกค้าก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยเป็น แต่ทุกอย่างก็จบลงได้ด้วยดีแบบงูงูปลาปลา แต่ที่พิเศษสุดๆคือ ในตอนคิดเงินนั้น แอดได้ยินพ่อค้าคิดรวมได้ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่คุณพ่อค้าบอกเก็บเงินแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ลดให้เลยแบบไม่ต้องต่อ น่ารักที่สุด ส่วนเรื่องของอาหารนั้น ทั้งสี่คนบอกว่าอร่อย แต่ออกจะเผ็ดไปหน่อยสำหรับพวกเขา และอาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เป็นตลาดท้องถิ่น รสชาติก็เลยอาจจะเผ็ดและเข้มข้นกว่าที่ข้างทางตามแหล่งท่องเที่ยวก็เป็นได้ จากนั้นพวกเขาทั้งสี่คนก็พากันเดินไปซื้อมะพร้าวน้ำหอมมากินหนึ่งลูกในราคา ยี่สิบห้า บาท ตอนที่ชิมคู่แฝดของคาโรลีนาบอกว่า มันเทียบกับมะพร้าวปลอมๆที่โปแลนด์ไม่ได้เลย น้ำมะพร้าวที่นี่กินแล้วรู้สึกดี รู้สึกสดชื่นกว่ามาก เรื่องที่น่าชื่นชมตรงจุดนี้ก็คือ พ่อค้ายิ้มหวานมาก แถมตอนที่ปลอกมะพร้าวเสร็จ คุณพ่อค้าก็ไม่หยิบหลอดด้วยตัวเอง แต่ยื่นให้ลูกค้าหยิบเอง รับคะแนนความสะอาดไปเต็มสิบเลยค่ะ แล้วพวกเขาก็เดินเลยร้านมะพร้าวมาอีกนิดเพื่อซื้อข้าวเหนียวปิ้งกิน คู่แฝดของคาโรลีนาบอกว่า เธอเห็นแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจ น่าชิมมาก ข้าวเหนียวปิ้งที่ร้านนี้มีสองไส้คือ ไส้กล้วยกับไส้เผือก และแอดก็เพิ่งจะรู้ว่าแถบยุโรปไม่น่าจะมีเผือกให้กินมากนักนะ เพราะว่าสี่คนนี้บอกว่าไม่เคยกินเผือกมาก่อน คุณเจซื้อข้าวเหนียวปิ้งมาแบ่งกันชิมกับสาวๆอย่างละอัน และในตอนที่พวกเขายืนชิมข้าวเหนียวปิ้งอยู่นั้น คุณป้าแม่ค้าก็น่ารักได้อีกแล้ว เห็นตอนขายหน้านิ่งๆ ยิ้มหน่อยๆ แต่แอบใส่ใจลูกค้าเฉยเลย คุณป้ายืนดูพวกเขากินอยู่ห่างๆ แล้วคิดได้ว่ามือและปากน่าจะเลอะแน่ๆ คุณป้าก็เลยเดินเอาทิชชู่มาให้พวกเขาเช็ดปากเช็ดมือด้วย ได้ใจลูกค้าและคนดูไปเต็มๆ จากนั้นสาวๆ และคุณเจก็พากันมาที่ร้านขายขนมไทย ร้านนี้มีขายทั้งขนมตาล ขนมกล้วย ข้าวเหนียวสังขยา และอีกหลายอย่าง คุณเจบอกแม่ค้าว่าขออย่างละหนึ่งชิ้น และคุณแม่ค้าก็จัดให้หนึ่งกล่องรวมทั้งหมดหกชิ้นสามสิบบาท พร้อมกับแถมรอยยิ้มสวยๆให้กับพวกเขาอีกด้วย และจากการที่ราคาค่อนข้างถูก คู่แฝดของคาโรลีนาก็เลยบอกว่า ราคาอาหารที่ตลาดแห่งนี้ถูกมากเมื่อเทียบกับตามแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งบางทีอาจจะถูกมากกว่า สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียว ต่อจากร้านขนมไทย คุณเจและสาวๆก็พากันมาที่ร้านขายขนมเบื้อง พวกเขาได้ขนมเบื้องมากิน ห้า ชิ้นในราคา ห้าสิบ บาท ราคานี้แอดแอบรู้สึกว่าแพงนะ เพราะว่าแถวบ้านแอดชิ้นเล็กกว่านี้นิดนึง แต่ราคาถูกกว่านี้มากๆ แต่ว่าราคานี้อาจจะเป็นราคาปกติของที่กรุงเทพก็ได้นะ เพื่อนๆที่เคยซื้อเม้นบอกกันได้นะคะ และอย่างสุดท้ายที่คุณเจได้พาสาวๆไปชิมในคลิปนี้ก็คือ ขนมถ้วย ตอนแรกคุณเจซื้อมาสี่ถ้วย พวกเขาเข้าใจว่า สี่สิบ บาท ก็จ่ายเงินไป สี่สิบ บาท แต่คุณแม่ค้าเก็บเงินเขาแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น เพราะว่าราคาถ้วยละ ห้า บาท แถมคุณแม่ค้าก็ยังน่ารัก เห็นทั้งสี่คนกำลังเงอะเงอะงะงะจะกินยังไงดี ก็เลยสอนวิธีกินง่ายๆให้อีกด้วย และหลังจากที่ชิมเสร็จ คุณเจติดใจในความอร่อย มีของเงินแฟนสาวซื้อมากินเพิ่มอีกหนึ่งถ้วยด้วยนะ คลิปนี้ของหนุ่มเจ นอกจากชาวโลกจะได้เห็นความหลากหลายของอาหารไทยแล้ว ก็ยังมีมุมน่ารักน่ารักของพ่อค้าแม่ขายชาวไทยให้ทุกคนได้ดูอยู่ตลอดทั้งคลิป และนอกจากพ่อค้าแม่ขายในคลิปจะใจดีและเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวแล้ว คนไทยที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้ ก็น่ารักไม่แพ้พ่อค้าแม่ค้าเลยสักนิด เพราะพากันเข้าไปสอนวิธีกิน และอธิบายถึงอาหารแต่ละชนิดที่พวกเขาชิมในคลิปกันจนแน่นคอมเมนต์ไปหมด มีอยู่ช่วงหนึ่งในคลิป หนุ่มเจและสาวคาโรไลนาได้พูดถึงการท่องเที่ยวในเมืองไทยเอาไว้ด้วยว่า ถ้าคุณไปเที่ยวในพื้นที่ท่องเที่ยว คุณก็จะได้รับการปฏิบัติหรือต้อนรับแบบหนึ่งซึ่งมันก็ดีมากแล้ว แต่ถ้าคุณลองมาเที่ยวชมตามตลาดท้องถิ่นที่ไม่มีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ คุณจะได้รับการต้อนรับและสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตรที่มากกว่าที่คุณเคยเจอมาก่อนหน้านี้ ที่สำคัญก็คือ คุณจะต้องพยายามพูดคุยภาษาไทยกับคนไทยด้วย เพราะพวกเขาจะชอบมากที่คุณพยายามคุยภาษาไทยกับพวกเขา และพวกเขาก็จะทำให้คุณได้สัมผัสกับความเป็นมิตรของพวกเขาในอีกระดับหนึ่งไปเลย ส่วนคู่แฝดของสาวคาโรไลนาและเพื่อนอีกคนได้บอกไว้ว่า การได้มาเที่ยวเมืองไทย พวกเธอรู้สึกได้เลยว่า พวกเธออยู่ท่ามกลางผู้คนที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม แถมมีความเป็นมิตรสูงมาก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งสุดๆ ที่นอกเหนือจากเรื่องอาหารอร่อยสำหรับพวกเธอเลยก็ว่าได้ คลิปนี้คอมเมนต์เกือบทั้งหมดเป็นคอมเมนต์จากพี่น้องชาวไทย ที่เข้าไปช่วยกันสอนหนุ่มเจและสาวๆกินอาหารไทย และทำความรู้จักกับอาหารไทย แอดจึงขอละไว้ ไม่ได้เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ